สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาพบกับเจ้าก้านยาวของบุญรอดครับ มาทำอะไรฮะมารื้อกำแพงครับ กำแพงวัดด้วย โอ้โห ดูดิ คืนนี้เสี่ยเต้ยนี่ ฝันดีแน่นอนครับจะได้เลขหรือเปล่า แต่ด้วยจากว่าผู้ใหญ่ได้ประกาศเรียบร้อยแล้วครับว่า อัฐิของญาติถ้าคนไหนถ้าอยู่กำแพงให้เอาออกด้วย กำลังโล่งใจไปฮะ นี่ถ้าไม่เอาออกมานี่เวลารื้อกำแพงมานี่กระดูกให้เกลือนเลยนะ <laughs> แต่ด้วยว่าเอาออกหมดแล้วครับผู้ใหญ่บ้านประกาศให้มาเอากระดูกของบรรพบุรุษเอาออกแล้วครับ ก็เลยสบายใจโล่งฮะ กำแพงนี่ไม่ได้เอาไปไหนนะ ฝังไว้เลยฮะ ฝังไว้ตรงนี้แหละ รื้อของเก่าออกครับเพราะว่า ช่วงที่เจ้ากันยาวทำมาน่ะกำแพงมันล้มมันก็หลายสิบปีแล้ว มันล้มครับก็เลยพังก็เลยรื้อใหม่ จะทำแบบนี้ฮะนี่อย่าให้ดู จะทำแบบด้านนี้ฮะด้านนี้ทำเสร็จแล้วนี่ จะเล็งให้มันตรงกันครับให้กำแพงตรงกัน เดี๋ยวปรับพื้นที่เสร็จแล้วก็เอาดินมาลงครับลงให้ได้ระดับกับกำแพงที่เสร็จแล้วฮะ และทีนี้ก็จะทำกำแพงใหม่ เดี๋ยวไปดูที่ว่ากำแพง วัดนี่เอาออกยากไหม เจอของหรือยัง เสี่ยเต้ย โอ้โหอยู่ตรงนี้ ทั้งสายไฟ ทั้งท่อประปานะ ท่อประปานี่จะอยู่ประมาณสายไฟพอดีฮะ แตกมาทีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ 3,000 4,000 ครับ ท่อประปาใหญ่ด้วยท่อประมาณ 6 นิ้วได้อะท่อเมนหลักครับอยู่ประมาณตรงนี้แหละต้องระวัง เดี๋ยวมาดู การเอากำแพงออกของเจ้าก้านยาวครับ ขุดหลุมก่อนนะ อันดับแรกต้องขุดหลุมก่อน ขุดหลุมให้ได้ระดับที่ต้องการฮะ แล้วก็พังกำแพงลงมาในหลุมครับแล้วก็กลบกับคืน วันนี้ฉายเดี่ยวครับเจ้ากันยาวโอ้ ดินแข็งน่าดูเลย ก็ใช้ดินเยอะไหม ผมว่าน่าประมาณเกือบ100นะ เพราะว่ามันต้องให้ได้ระดับเดียวกันครับ ตรงนี้จะต่ำหน่อยตรงนี้ประมาณ เกือบ 50-60 เซนได้ฮะที่ต้องถมให้มันสูงขึ้นครับ ดีนะที่เอากระดูกออกก่อน ไม่งั้นละลื้อมานี่กระดูกขาวโพลนเลยโอ้โห ฝันดีแน่ เสี่ยเต้ยเรา เคยลื้อมานะ เคยลื้อมาแล้ววัดหนึ่งครับทำแบบนี้แหละลื้อกำแพงของเก่าแล้วก็ขุดอย่างนั้นแหละ แต่รอบที่แล้วนี่ กระดูกไม่รู้ของใครไม่มาเอาสักทีขาวหมดเลย หล่น แต่รอบนี้ เอาออกหมดแล้วครับ ญาติจะเอาออกไม่เอาออกทางวัดทางคณะกรรมการอัญเชิญออกให้เรียบร้อยแล้วกระดูกฮะ โอ้ ดินแข็งจริงๆครับตรงนี้ ยึบ โอ้โหโอ้โห เนี่ยช่วงนี้แหละ มันไม่ค่อยโดนฝนเท่าไหร่ฮะเริ่มแล้งแล้ว ดินก็จะแข็งขึ้นแล้วฮะ เมื่อวานนี้ขุดโพนเรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้หนูสักตัว ไม่รู้ว่าหนูไปอยู่ไหน อยู่ร้านหรือเปล่า หนูมีหลายอย่างนะ หนูปากแดงกับหนูทำกับข้าวอะ ไม่รู้ไปอยู่ร้านไหนฮะเลยไม่เห็นสักตัวเลยเมื่อวาน โอ้ เอาลึกประมาณนั้นใช่เลย ขุดประมาณเป็นเมตรเลยนะเนี่ย โอ้ขุดชิดกำแพงเลยครับ พอเวลาล้มมานี่จะได้ลงเลยลงในหลุมเลยฮะ ดีอย่างหนึ่งครับไม่ต้องไปขนย้ายไปทิ้งไปไหน อยู่ข้างใต้นี่แหละอยู่ข้างล่างนี่แหละฮะ โอ้แต่ข้างล่างนี่ดินสวยฮะ ข้างบนนี่จะแข็งหน่อย อ่ะ ขุดชิดกำแพงนะฮะเสี่ยเต้ยนี่ โอ้ โอ้ แข็งนะเนี่ย ประมาณนี้ก็คงจะ กบมิดนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ดินเพิ่มขึ้นมานะ ประหยัด ที่เอาดินมาเทใส่อีก เพราะว่าเราเอากำแพงนี่ลงไปแล้วก็เอาดินกบดินก็จะเหลือ ก็ได้ดินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยฮะ โอ้ ขุดเป็นหลุมเลยเลยผมนึกว่าขุดแบบชักร่องยาวๆไปเลยฮะ แต่ข้างล่างก็ ดินเริ่มเปียกหน่อยๆฮะ แสดงว่าเสี่ยเต้ยนี่จะขุดเป็นหลุมครับ เป็นหลุมๆเป็นช่วงๆเอาผมนึกว่าชักร่องยาวๆฮะ นี่ต้องขุดเผื่อนะเผื่อ ตรงนี้มีอนาคตทำนู่นทำนี่จะได้ไม่ต้องขุดเจอพวกเศษปูนครับขุดให้มันลึกไปเลยเนี่ย ประมาณเมตรกว่า โอ้โอ้ตูกระดกเลยดูเอาอะดินมันแข็งไม่แข็งอะ <laughs> เออ โอ้ข้างหน้านี่ดินโคตรแข็งเลยเอาจนเจ้ากันยาวตูดกระดกเลยอะ อ่ะ ได้แล้ว สงสัยจะ เขี่ยกำแพงลงแล้วครับกำแพงวัดครับ ยัง เอาลึกอีกเลย โอ้โห ผมนึกว่าชักล่องยาวๆไปฮะประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วเอาผลักกำแพงลงไม่เอาฮะเจเตยเอาเป็นแบบช่วงๆฮะอ้าวพังแล้วฮะ เฮ้ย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  มันยาวไปนี่เลย <laughs> อ่ะนี่แหละ เกียร์ลงหลุมไปเลย คานเคยก็เอาออกให้หมด โอ้เจอคานครับเจอคาน เฮ้ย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 อย่าไปโดนทาสเขานะ วิ่งหนีกันปลาล่าไปนะเจเต้ย อ่ะ คานคืนออกให้หมดครับนี่ ออกเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ แซะออกให้หมดแซะออกให้หมด นี่คานก็เอาออกให้หมดครับนี่ลงหลุมหมดแล้ว อ่ะ เรียบร้อย แต่ยังไม่เสร็จนะยังเหลืออีกกี่ล็อกเนี่ย3 4 5 6 7 8 9เหลืออีก9ล็อกฮะ นี่เหลืออีกช่วงนี้ฮะ ประมาณสัก200 เมตรได้นะตั้งแต่เช้ามาที่เจ้าก้านยาวรื้อมาเนี่ย เหลืออีก9ล็อก โอ้ เอา โดยมากนี่กระดูกโดยมากจะไว้ตามกำแพงวัดกันเยอะนะ ทุกที่ฮะ แต่ที่ผมถามเอาเขาจะมากเขาจะไว้ในนี้ฮะนี่ตรงปลายยอดนี่ ที่ผมเป็นพุ่มๆนี่เอาไว้ในโกดตรงนี้ฮะปลาย กำแพงครับยอดกำแพงแต่เอาออกหมดแล้ว อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวกบหลุมก่อน กบหลุมเสร็จแล้วก็จะเดินมา ขุดอีกสัก น่าจะมาอีกสักหลุมสองหลุมนี่แหละก็น่าจะหมดครับ อ่ะนี่ อะไร เอาขึ้นมาทำไม ทำไมมีกระดูกอยู่หรือไง โอ้ ยังมีเหลือครับ เอาออกไม่หมด อ่ะเสี่ยเต้ยเอาเก็บเอาขึ้นมาให้ ยังมีหลงเหลือ <laughs> นี่ฮะ ยังมีหลงเหลือ ผมก็นึกว่าเอาออกหมดแล้ว โอ้เสี่ยเต้ยถูกหวยแน่ เจอครับ อันไหนเจอก็เก็บขึ้นให้ฮะ โอ้โหฟันดีแน่เสี่ยเต้ยคืนนี้ได้เลขอะไรบอกผมหน่อยนะผมจะได้บอก FC อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ